อีกสักครู่เดียวนะครับทางด้านคณะกรรมการบอกว่า สองทุ่มเริ่มสตาร์ทม้วนแรกกันเลย แล้วก็ค่ำคืนนี้นั้นขุนแผนขนสกู๊ปพิเศษมาให้ชมกัน แล้วก็สำหรับลอยกระทงปีนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนปีนี้ครับอำเภอพนมทวนร่วมกับจังหวัดกาญจนบุรี จัดงานลอยกระทงยิ่งใหญ่ที่อำเภอพนมทวนในปีนี้ครับ เดี๋ยวรอชมสกู๊ปพิเศษในค่ำคืนวันนี้ อยู่ทางบ้านรีบมาครับ เพราะว่าทางวัดนั้นบอกว่าไม่อยากให้เลิกดึกจนเกินไป แล้วก็ช่วงนี้เข้าช่วงเทศกาลหน้าหนาวกันแล้ว ก็แดดร่มลมตกนั่งชมภาพยนตร์กันอย่างสบายๆสำหรับในค่ำคืนวันนี้ครับ ทางด้านหน้าจอนั้นปูเสื่อนั่งดูนอนดูกันสบายแน่นอนสำหรับในค่ำคืนนี้เพราะว่าขุนแผนภาพยนตร์นำจอ ไอแม็กซ์ ยี่สิบ เมตรมาเลย เพื่อให้อรรถรสในการชมภาพยนตร์กลางแปลงธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เอามาฝากแฟนๆพี่น้องชาวอำเภอห้วยกระเจาแล้วก็ พี่น้องชาวบ้านใกล้เรือนเคียงในค่ำคืนวันนี้ครับ
เบสออกดีปะ เบสออกดีปะ
และต้องขอขอบคุณคุณโชคชัยอ่อนคำด้วย ที่เป็นเจ้าภาพจัดหาภาพยนตร์มาในค่ำคืนวันนี้ครับ แล้วก็ที่ชมอยู่ในขณะนี้ครับหลายท่านคงรู้จักกันดี ไม่ธรรมดาเพราะว่าเธอดังระดับโลกลิซ่าแบล็คพิงค์ และก็ยังมีเด็ดกว่าลิซ่าแน่นอนในค่ำคืนวันนี้ครับ และก็